เฮ้ย เจอแล้วสินะ แล้วพ่อล่ะ เอ้าพ่อ ทำอะไรตรงเนี้ย พ่อทำอะไรอ่ะ อ๋อ พ่อเนาะ แค่มาเดินเล่นนะคะเอ้ยเนาะลูก เหรอครับพ่อแล้วผมไป ไม่ไหนครับ ได้เลยลูก ดาดิดาดิดาดิ ดาดิดาดิดา ดิดาดิดา อืม เออพ่อ เราตระกูลเลยนะ อุจิวะไอ้ลูก แล้วแม่เราอ่ะ ก็ ไม่รู้สิลูก หรอครับ เดี๋ยวเราไปฝึกวิชาไป ได้ครับพ่อ เฮ้ย เราต้องรู้ให้ได้ว่าแม่ นี่ยังไง ให้ได้ สักวัน นี่จ้ะ พ่อ หาผมไว้ก่อนนะ อืม ระวังตัวดีๆแหละ เออแล้วพ่อแล้ว มานาระมีจริงไหมครับมานาระ แล้วมีคนลือว่าบ้าน นั้นนะครับ มีแสงอุตสาอยู่ครับ ไม่จริงหรอกลูก เพราะพ่อเคยไปมาแล้วเหรอ จริงเหรอครับโอเคครับ เฮ้ยอย่าเรียกดิค่ะ เฮ้ยลืมอะไร อ้าวลืมดาวกระจาย เฮ้ยแกทำอะไรน่ะ อย่านะ อีอีอี อะไรวะเก็บไว้ก่อนดีกว่า โอ้ อะไรลูก ผมลืมเอาดาวกระจายไปครับ เอาสิลูก เออแล้วเราจะบอกพ่อทำไม เออแล้วผมบอกของพ่อนะเอาเลยลูก อืม โอเค ไปแล้วครับพ่อไปจริงนะ โอเค ไม่อยากกลับมานะ มามาถึงแล้วครับ ไปหาลุงสิว่าลุงพีอ่ะ อ้าวลุงพียังไม่ตื่นเหรอครับอืมอืม เฮ้ยแปลก ปกติตื่นเช้าไม่ใช่เหรอนะ อ่ บ้านนี้ เอาสวัสดีครับลุงหมี เอาว่าไง โอ้ยไม่มีตังค์ครับ วันนี้อากาศดีจังเลยอะ เอ๊ะแม่มด เอ้า ลุงครับ อะไรล่ะ เอ้า แล้ว พี่ลุงหายไปไหนแล้วอะ อ๋อมันออกไปเดินเล่นนะครับ เออเฮ้ยผมขอโทษครับไม่เป็นไร เอ้ย นายทำอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรหรอก ดีก็นอนซื่อๆ ไอ้ไอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ เฮ้ย ทำไงดีอะไฟไหม้ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ตายแล้วมั้ง เจ้าแกะ แกะ ฮันดี